ล็อกโปรไฟล์บน Facebook ที่เราล็อกไว้ทำได้ง่ายๆ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมทุกๆท่านมาดูวิธีการยกเลิกการล็อกโปรไฟล์ของเราบน Facebook กัน ซึ่งบอกตามที่บอกนะคะ ทุกคนว่าง่ายมากๆเลย อันดับแรกนะก็ให้เราเข้ามาที่ Facebook พร้อมๆกันได้เลยค่ะ จากนั้นให้เราไปที่โปรไฟล์ของเรานะคะ จะกดไปที่ขีดสามขีดมุมบนขวามือก็ได้ หรือว่าจะกดมาที่ตรงนี้ก็ได้ กดแตะเข้าไปได้เลย จากนั้นเราก็จะได้หน้าตาโปรไฟล์ Facebook ของเรา วิธีการยกเลิกนะคะ ง่ายๆ ให้เรากดไปที่จุดวงกลมสามจุดค่ะ ถ้าเราเข้ามาแล้ว พอเรากดเข้ามาแล้วนะคะ เราจะเห็นหน้าตาแบบนี้ และมันจะมีคำว่าปลดล็อกโปรไฟล์ ให้เรากดแตะเข้าไป และให้เรากดปลดล็อกค่ะทุกคน และก็กดสีฟ้าๆน้ำเงินนะคะ ปลดล็อกโปรไฟล์ของคุณ เพียงเท่านี้ค่ะ มันก็จะขึ้น คุณปลดบล็อก อ่า ปลดล็อกโปรไฟล์ของคุณแล้ว จากนั้นก็ให้เรากดตกลงค่ะ ตอนนี้เฟซของเราก็เป็นเฟซปกติที่ทุกคนสามารถเข้ามาส่องมาเห็นได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ